หมอยืนยันไม่รู้เภสัชกรท้อง ส่งตรวจ CT Scan จนตาย จากกรณีที่หมอฟันรายหนึ่งแถลงว่าภรรยาเภสัชกร ซึ่งปวดท้องน้อยต้องเอ็กซเรย์ด้วยอุโมงค์ CT Scan ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซ้ำยังพบว่าภรรยาตั้งท้อง 6 สัปดาห์ เสียทั้งแม่และลูก ทว่าทางโรงพยาบาลกลับไม่มีแม้คำขอโทษ แค่ช่วยพวงหรีด2พวงเท่านั้น ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ล่าสุดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 รายงานว่า นายแพทย์ธเรศ การัตนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ได้สัมภาษณ์กรณีดังกล่าวว่า ตอนนี้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว โดยตรวจมาตรฐานของโรงพยาบาลเอกชนดังกล่าว เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ทางแพทย์ได้มีการขอประวัติผู้ป่วย เอกสารทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับพยาบาล เบื้องต้นพบว่าแพทย์พบผู้เสียชีวิต มีประวัติการปวดหน่วงท้อง และปวดแสบเวลาปัสสาวะ มีประจำเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อต้นเดือนกันยายน 2563 จึงเชื่อว่าไม่มีการตั้งครรภ์ รวมถึงไม่มีประวัติการแพ้ยาและอาหารใดๆ จึงดำเนินการส่งตรวจ CT Scan หลังจากนี้กรมสบส.จะนำข้อมูลทั้งหมดเสนอต่อคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริง และแพทยสภา ตรวจสอบมาตรฐานการรักษา เพื่อให้กระจ่างในสาเหตุการตาย และคลายข้อสงสัยฝ่ายญาติ มีการช่วยเหลือผู้ป่วยตามมาตรฐานหรือไม่ หากพบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ก็จะดำเนินการด้านจริยธรรมกับแพทย์ และผู้ดำเนินการสถานพยาบาล ตามพรบสถานพยาบาล พ.ศ. 2541 มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ